สวัสดีค่ะ ค่ะวันนี้ก็มาพ้อกับช่อง Natta สาวบุรีรัมย์พลัดถิ่นค่ะ มื้อนี้นัดได้อาหารแลงพี่น้องจ้านัดได้เอ่อข้าวปุ้นยำน้ำพริกเผาจ้ะ ใส่เอ่อพริกเนาะค่ะพี่น้องพริกดอง แตงกวาดองน้ำจ้ะแล้วก็ใส่เอ่อมะเขือเทศจ้ะบอกมากกับน้ำลายแตกเลยจ้ะ <laughs> กลิ่นมันช่วยนะคะพี่น้องจ้าผักกะ เนี่ยค่ะเขาเอิ่นผักหยังล่ะจ้ะพี่น้องจ้าผักกาดบ่เนี่ยจ้ะแบบเนี้ย เป็นแบบ แบบเนี้ยค่ะพี่น้องนะบ่ฮู้ซื้อ <laughs> ฮู้แต่กินจ้ะก็แล้วก็จัดถาดซื่อๆค่ะ แล้วก็มีเอ่อมาเสริมเพิ่มเติมก็คือข้าวโพดต้มจ้ะพี่น้องมันก่อนไปกินจะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจนะเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะจะได้บ่พลาดทุกคลิปที่เราได้ลงจ้า และที่สำคัญอย่าลืมชมอ่าหนังขยะนะเด้อจ้านั่นก็กราบขอบพระคุณหลายๆเนาะค่ะ มาจ้ะมากินนำกันค่ะพี่น้องจ้าก่อนอื่นก็ต้องซดน้ำก่อนจ้ะน้ำลายแตกสวดๆเลยจ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ะแซ่บๆนำกันแซ่บอีหลีจ้ะพี่น้อง พูดน่ะ น้ำเขานัวๆเลยจ้ะ อืม โอ้ยหอมน้ำพริกเผานัวปลาร้า โอ้สุดยอดเลยพี่ สุดยอดสุดยอด มาจากมือจ้ะพี่น้องจ้า ต้องขอโทษขออภัยเด้อจ้ะ ผู้ใดบ่กินมือ อืม แซ่บ พริกดอง สุดยอดเลย อืม ลืมบอกไปว่ามีอะไรนะจ๊ะ ถั่วแปรฝรั่ง มาเริ่มจะแซ่บๆน้ำกัน อืม บักนาว กับน้ำมันได้ไหม อืม อ่ะ ส่วงค่ะจ้ะพี่น้อง อืม คล้ายๆก็ว่า นัดเอ่อ เป็นสีม่วงๆนะคะพี่น้องไม่เมื่อยหลังจากเฮ็ดงานเนาะค่ะมื้อนี้ก็ฝนตกจ้ะพี่น้องตกเบิดมื้อ ซดน้ำอันนี้โอ้สุดยอดส่วงเลย เกลือเทศ ยำแบบนี้ก็แซ่บไปอีกแบบจ้ะ อืม สุดยอดเลยจ้ะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้ะ สูตรนี้แซ่บ อืม อืม พริกขั้น อืมสุดยอด ผักอันนี้ <coughs> กรอบดีจ้ะ แซ่บๆกันหนักเด้อจ้ะ นัวๆเลย มันหอมน้ำพริกเผาแซ่บดีจ้ะ อืม เงา อืม อืม ได้อรรถรสค่ะพี่น้อง สุดยอด สดปันสดน้ำแกงเอา แซ่บ อืม น้ำลวกพริก อืม อ่า สุดยอด สวงวะสวงวะ อืม สุดยอด อืม อืม น้ำลุกเขาคอ สุดยอดเลยจ้ะ แซ่บอีหลี จ้าพี่น้องจ้าแล้วก็อิ่มแล้วค่ะแซ่บค่ะจ้าพี่น้องจ้าลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อจ้าแซ่บอีหลีจ้าถ้าเกิดว่ามักคลิปนี้จะได้ก็ฝากเป็นกำลังใจ Natta เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะสิได้บ่พลาดทุกคลิปที่ Natta ลงจ้าสำหรับมื้อนี้ต้องขอลาไปก่อนค่ะขอบคุณหลายๆค่ะสวัสดีค่ะ